สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมจะมา เตือน พวกเราทุกคน ที่ใช้ โซเชียลเน็ตเวิร์ก ในการติดต่อสื่อสาร กับเพื่อนๆนะฮะ ทราบไหมครับว่า มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งของ Facebook ปุ่มนี้นะครับที่ชื่อว่า Facebook Connect เมื่อกดไปแล้วนะฮะ จะเกิดอะไรขึ้น ข้อมูล ต่างๆที่เราอนุญาตให้แอปนั้นนะครับ แอปนั้นจะสามารถเข้าถึงข้อมูลของเรา ได้ ทั้งหมด เมื่อเข้าข้อมูลไปแล้วนะครับ ก็ อาจจะมีคน คอยติดตามเราอยู่ นะครับ หรือเอาข้อมูลเราไปใช้ นะครับ อย่างเช่น คนนี้อาจจะดูข้อมูลเราอยู่ก็ได้ มีข้อมูลรูปเพื่อนๆพี่น้องของเรา นะครับ รูปสมัยเก่าของเรา หรือรูปปัจจุบันของเรา คนนี้อาจจะติดตามคุณอยู่ เขาสามารถที่จะระบุตำแหน่งของบ้านของเราได้ น่ากลัวไหมครับ ระวังนะครับ เขาอาจจะตามมาที่บ้านของเรา เราอาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เพราะฉะนั้น อย่าลืมตั้งค่า Privacy ของ Social Network ที่เราใช้ด้วย โอเค